แค่รักเธอยังไม่กล้า แอบรัก
ตะมนตะมน
ตะมน นี่แกทำอะไรของแกฮะ
ออกมาเดี๋ยวนี้นะ ออกไป ไป
ไปมานี่ลูก
เป็นไงบ้างลูก
โหแม่คุณมานี่มา มาลูก
คุณแม่
จะทำอะไรฮะ เนี่ยเหรอลูกชายฉัน เนี่ยเหรอคนที่มีการศึกษา เขาทำร้ายผู้หญิงกันอย่างนี้เหรอฮะตะมน
คุณแม่ตบผม
ใช่ มันยังน้อยไปสำหรับผู้ชายชั่วๆที่ใช้กำลังแก้แค้นผู้หญิงแบบนี้ แกโกรธที่ยกสมบัติให้หนูปี แกก็เลยข่มเหงรังแกเขาใช่ไหมแกมันไม่ใช่ลูกผู้ชาย
คือ
แกอยากได้สมบัติกลับคืนมาจนใช้วิธีสกปรกลูบหัวลูบหางเขาแบบนี้เหรอ
ผมไม่ได้คิดอะไรแบบนั้นนะครับ
แกไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้น ตั้งแต่นี้ต่อไปฉันขอสั่งห้ามแกเข้าใกล้หนูปีอีก แล้วถ้าฉันเห็นแกรังแกหนูปีอีกนะ แกเก็บข้าวของออกไปจากบ้านนี้ได้เลย ไปพี่เจียน
ไปลูกปะ
ป้าขอโทษนะ ป้าไม่คิดว่ามันจะเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น ป้าขอโทษจริงๆนะลูก
คุณมน คุณมนคงทำไปเพราะอารมณ์ชั่ววูบเท่านั้นละค่ะ
โถ่เอ้ยแม่ปีเอ้ย ยังอุตส่าห์ไปมีความหวังดีถึงคนอื่นก็อีกทั้งๆที่ตัวเองก็จะเอาตัวไม่รอดอยู่แล้ว
ป้าใจร้ายกับหนูมากใช่ไหม ให้หนูมาสมรู้ร่วมคิดเรื่องพินัยกรรม ไม่อย่างนั้น หนูก็คงไม่โดนเจ้ามนนะมันข่มเหงน้ำใจอย่างนี้หรอก
จำไว้นะลูก ต่อไปนี้ต้องระวังตัวให้ดีๆเลยนะ อย่าไปเข้าห้องมันอย่าไปเข้าใกล้มันนะ งานการก็ไม่ต้องเข้าไปทำแล้วในนั้นให้นางมะลิกับนางอาจมันทำไปนะ เข้าใจไหมลูก
ค่ะคุณป้า
นอนพักซะนะลูกนะ ป้ารับรองนะ ว่าจะไม่มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นกับหนูอีก
ค่ะ คุณป้า
ทีนี้จะเอายังไงกันดีอะทับทิมเอ้ย ตะมนมันไม่ยอมเลิกลาแน่เลยนะเธอเห็นหน้ามันไหม มันโกรธแม่ปีก็จะกินเลือดกินเนื้ออย่างนั้นแหละ
เอายังไง พี่เจียนหมายความว่ายังไง
อ้าว ก็เลือกพินัยกรรมไงล่ะ จะเปลี่ยนใจไหม
ไม่ มาถึงขั้นนี้แล้ว ฉันเชื่อว่าอีกไม่นานหรอก แม่วิยดาเนี่ยจะต้องออกลายแน่นอน แต่ตอนเนี้ย เราต้องช่วยกันดูแลหนูปีก่อน อย่าให้ตำมนเนี่ยมันล่วงเกินหนูปีได้อีก
เอางั้นเหรอ
พี่เจียนเชื่อฉันเถอะนะ คนอย่างแม่วิเนี่ยนะอยู่นิ่งไม่ได้นานหรอก แม่เนี่ยเหรอ ไม่ยอมชวดมรดกง่ายๆแน่ๆแล้วถึงวันนั้นแล้วก็ ตำมน จะได้ตาสว่างไงล่ะ
แต่ก็อย่าให้มันนานเกินไปนักนะฉันกลัวจริงๆ กลัวว่ากว่าแผนไล่ลูกสะใภ้ของเธอจะสำเร็จแม่ปีจะแย่ซะก่อน
ที่แท้ แกก็แกล้งยกมรดกให้นางปี เพื่อแกล้งฉันอย่างนั้นเหรอ ร้ายกาจนักนะไอ้นางแก่ทับทิม คอยดูนะ อย่าให้ถึงคราวของฉัน ฉันจะตอบแทนนี่สาสมเลย